สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะพบกันทุกวันศุกร์กับเฟิร์นและทีมงานนะคะจากความร่วมมือของ 3 หน่วยงานค่ะสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยเครือธนาคารกรุงศรีและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะช่วงนี้เราไปเริ่มต้นทำกระเป๋าตังค์ให้เป็นกระเป๋าตุงในช่วงของตราสารหนี้ Update ค่ะ
สนับสนุนโดย สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย
และวันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยเช่นเคยสวัสดีค่ะคุณสุชาติค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองโดยคสช.นะคะทิศทางของเม็ดเงินลงทุนต่างชาติที่เคยเคลื่อนย้ายออกจากตลาดตราสารหนี้เป็นจำนวนมากล่าสุดสถานการณ์เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ครับสำหรับตัวของตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับก็มีทิศทางที่คล้ายๆกับในส่วนของตลาดหุ้นนะครับก็คือในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองเนี่ยเราพบว่ามีการขายสุทธิจากนักลงทุนต่างชาติออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
พอเวลาผ่านไปสักช่วงนึงเนี่ยเราก็พบว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาซื้อสุทธิอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้ไทยเนี่ยที่มูลค่ารวมกันกว่า 10,000 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเป็นการกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตัวตราสารหนี้ระยะยาวเกือบทั้งหมดด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่เริ่มกลับมาดีขึ้นนะฮะหลังจากที่ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคสช.ก็ได้มีการประกาศแนวทางการทำงานเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้ความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาปรับตัวดีขึ้นรวมถึงความมั่นใจของนักลงทุนภายในประเทศของเราเองด้วยทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนในสัปดาห์นี้เนี่ยกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากแรงซื้อที่เริ่มกลับเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของในสัปดาห์ก่อนเนี่ยไอ้ตัวอัตราผลตอบแทนหรือว่าราคาพันธบัตรในตลาดตราสารหนี้เนี่ยปรับตัวลดลงนะเพราะว่ามีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรในช่วงเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในสัปดาห์นี้เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วราคาลดลงไปค่อนข้างเยอะพอกลับมาซื้อในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยคึกคักขึ้นมาด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองในภาพรวมกว้างๆเนี่ยถึงแม้การเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองจะมีผลกระทบกับการลงทุนในช่วงแรกๆบ้างแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ความเชื่อมั่นอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มกลับมาดีขึ้นพร้อมกับทิศทางเศรษฐกิจที่น่าจะฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ
ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะมีการพูดถึงเรื่องของการมีโอกาสที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลใหม่ๆออกมานะคะตามแนวทางที่หลายฝ่ายเสนอให้มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะจากทางด้านของหน่วยงานทางภาครัฐเสนอให้กับคสช.เองถ้า supply ในตลาดตราสารหนี้ออกมามากขึ้นผลในแง่ของราคาที่จะเป็นผลกระทบเชิงลบจะเป็นยังไงคะคุณสุชาติ
ครับสำหรับประเด็นนี้เราอาจจะต้องไปเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนว่าในช่วงก่อนหน้านี้ฮะเรามีปริมาณของพันธบัตรออกมาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าความต้องการลงทุนในพันธบัตรเนี่ยยังมีเยอะอยู่ดังนั้นเนี่ยในช่วงก่อนเนี่ยก็คือราคาพันธบัตรมันสูงขึ้นเพราะว่ามีของให้ลงทุนน้อยแต่มีความต้องการลงทุนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แบบในช่วงถัดไปเนี่ยถ้าหากว่าจะมีการออกพันธบัตรมาเยอะขึ้นนะฮะโอกาสที่จะทำให้ราคาพันธบัตรที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยปรับตัวลดลงเนี่ยก็ยังมีอยู่ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรกับราคามากอย่างที่กังวลกันนะครับ
อือฮึ ค่ะ
นั่นหนึ่งเลยเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะมีการออกพันธบัตรใหม่เท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือถ้าเป็นการออกในปีงบประมาณนี้เนี่ยก็ยอดการออกทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะสูงไปกว่าตัวเลขการขาดดุลงบประมาณที่
ค่ะค่ะ
250,000 ล้านซึ่งตัวเลขตรงนี้ในตลาดก็รับมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับปีงบประมาณหน้าคือปี 58เนี่ยตัวเลขก็ยังไม่ได้ออกมาแต่ว่า
อือฮึ
ปริมาณทั้งหมดเนี่ยก็ไม่น่าจะสูงขึ้นจากปีนี้มากเท่าไหร่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบกับราคาในตลาดมากนัก
ค่ะ ค่ะสรุปทิ้งท้ายด้วยคำแนะนำสักเล็กน้อยค่ะคุณสุชาติค่ะ
ก็สำหรับนักลงทุนที่จะมองตราสารหนี้เป็นอีกช่องทางการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงนะก็ยังคงแนะนำนะฮะให้เลิกลงทุนในตราสารที่อายุไม่ยาวมากก็คือประมาณไม่เกิน5ปีเป็นหลักนะฮะแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนี่ยเรามีหุ้นกู้เอกชนออกใหม่ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ให้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงประมาณ 4.5 ถึง 5% เนี่ยหลายๆตัวนะฮะแล้วก็มีอายุอยู่ในช่วงประมาณ 3-5 ปีซึ่งก็เป็นอายุที่เราแนะนำด้วยพอดีเนี่ยก็อาจจะลองพิจารณาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อการลงทุนในช่วงนี้ได้เช่นกันครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณมากค่ะคุณสุชาติ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าถ้าดูภาพรวมแล้วนะคะ มุมมองของนักลงทุนต่างชาติมีการเข้ามาซื้อสุทธินะคะในตลาดตราสารหนี้ไทยถึงกว่า 10,000 ล้านบาทในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาจากความเชื่อมั่นที่เริ่มฟื้นตัวประกอบกับราคาที่ปรับตัวลดลงนะคะ ส่วนแนวโน้มระยะต่อไปก็สามารถลงทุนในตราสารหนี้ได้แต่อายุไม่เกิน 5 ปี หรือว่าหุ้นกู้ภาคเอกชนที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงประมาณ 4-4.5% ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ใครมีคำถามเรื่องของการวางแผนภาษีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับทางด้านของคุณกิตติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีค่ะ